ครับ สวัสดีพ่อพลอย เอฟซี หลาอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ก็มีนะครับ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหานะครับ มากราบหลวงปู่นะครับ มาให้หลวงปู่
ต้องไปกันไหนนายกัน
พรมน้ำมนต์นะครับ ผูกด้ายมงคลให้นะครับเนาะ เอา
ทำเนื้อมัน ไปเอางัวมาเมื่อคืนบอกมึงไปแต่เช้าเลย เดี๋ยวกูทำเนื้อเสร็จแล้ว โอ้ กูจะไปกินปานนั้นดีวะ กินไหนได้
ก็ไหน
เมื่อคืนยังไม่กินเขาสักอย่าง บ้านผู้ใหญ่เล็ก
เอา เขาแต่งงานวัน
พรุ่งนี้ดิ
พรุ่งนี้เลยเนาะ เออ วันที่ 5 อ๋อ ก็ได้ซองดู จะได้ไปช่วยเขาอีกแล้ว
กินอะไรไม่ได้เลย ตอนค่ำไม่เคยได้กินนะ
เออ
ช่วยแต่งงานเขาเฉย
พอปู่ฉันเราไม่มีใครต่อแล้ว
ไม่มีใครต่อ เพราะว่า เพราะว่านี่ตรงไป โอ้ นี่ปืนจะต้องเดือดร้อนตะปวดน้ำมือนั่นก็น่า
วันนี้ไปเรื่อยมาไหมเนี่ย
ก็ทำโต๊ะให้แกให้แล้ว เสร็จแล้ว แกเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้ อยู่แต่ปัก อยู่แต่รอสี
ผมว่าจะไปเอาไอ้
เท่าไหร่กล้วยแกทำเท่าไหร่
ไปคุยกับแมวตัง
ครับ เออ
วันนี้ที่ทำให้ลุงอะไร คือลุงอะไรคือนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกอันนั้น
ช่วงนี้ก็น่าจะห่างๆ เนาะ ญาติโยมนะครับเนาะ หลัง
ประมาณเที่ยงก็ที่แล้ว
เข้าปีใหม่มา วันนี้วันที่
ลุงใบ ลุงใบ
4 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ เป็นวันเริ่มทำงานกันแล้วนะครับ สำหรับ
ผมว่าไปถึงว่าให้แกเอาไม้อัดอะไร
ท่านที่ทำงานโรงงานนะครับ ทำงานต่างๆ นะครับเนาะ ก็ทำงานกันเต็มตัว
รถสี สีไปมาวันนี้
ตรุษจีนนะครับ น่าจะมีบางส่วนที่กลับ บางส่วนที่พักนะครับเนาะ ตรุษจีนแล้วก็สงกรานต์นะครับ เจอกันอีกนะครับ ตรุษจีนสงกรานต์เนาะ
มันได้มาทีละอย่างก่อน
ช่วงนี้อากาศเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็รักษาสุขภาพเด้อ โอ้ นี่หวัดคือกันแหละ
ไปเรื่อยเอาไม้ไปทัน ทัน รถจะมาได้ ไม่ไปเรื่อยมา
เออ เอา วันนี้อย่าลืมนะครับเด้อ วันนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปให้กำลังใจหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอหนองฮี ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เอา ให้กำลังใจนะครับ หล่าอุ๋งอิ๋ง จากอาการ
เจ้าวิ่งมาเห่ามารับ
ไข้หวัดนะน่าจะไข้หวัดเนาะทำให้ปวดเมื่อย แล้วก็เสียงแหบ เสียงแห้งเนาะครับเนาะ แต่ก็ ใจสู้นะครับเนาะใจสู้นะครับ เห็นพ่อบอยแม่ FC มานะครับ ก็สู้
เดินไม่คล่องหรอก
นะครับไม่ถอยนะครับนี่เลือดศิลปินเลือดนักสู้
วิ่ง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 เอาวิ่ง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 ก็ได้ เดินไม่คล่องหรอกวิ่ง
เหมือนพ่อโจนะครับเนาะโอ้สุดยอด พื้นด้านตะวันออกมันไม่ เออ
แล้วก็มีแรง
จวกแรกนี่คือจะเย็นถึงขั้วหัวใจเนาะ <laughs> ผมนึกสภาพเห็นแล้วผมไม่กล้า <laughs> โอ้ยคนฉี่หนาวด้วยผมโอ้ โอ้โอ้โอ้
เราไปนั่นเท่าไหร่ มันติดกัน มันแออัด
เย็นไม่พอยังมีลมเป่ามาอีกเนาะลมโชยมาอีกโอ้
อาบน้ำก่อนละไม่ใช่ทันคนไทย
ไม่ถือตัวหัวมัน
อาบแล้วก็ไม่หนาว
เอามันเข้าหัวพ่อ เอาไปฉันอาบมาตะกี้นี่นะใช่มันก็ไม่ได้หนาวเท่าไรดอก
โอ้ยอย่าไปเชื่อ
โอ้แต่ของขี้หนาวจะพูดหลายถูกไหม
โอ้
ขี้หนาว
ก็ไม่กล้าอาบหลายวันนี้
เออแต่ของขี้หนาวแต่ของก็ไม่กล้าหรอวะ
แม
แก่พูดไปเนาะ
จวกแรกนี่โอ้ย
แต่ของขี้หนาวแต่ของก็ไม่กล้าดี
<laughs> โอ้ยลืมตัวลอตเตอรี่อีกจะคู่ดูนี่
เออ
อีก5 ใบไอ้เนี่ยโอ้มาอยู่ในเสือตัวนี้
ฉันให้เขากวดแล้วบ่ถูก
โอ้ตรวจเสือ
ผิดบัด
โอ้ยนอนอ
งวดก่อนมันออกคือมันออกที่ซื้อพิษบัดนี่มันมาออกงวดนี่มือสามพระท่านเทศให้ฟังเขาไม่เอากัน
ผมซื้อ61 7 ใบเดี๋ยวยาย มันมา51โอ้ยยังวะ มาเฮ็ดบาปกันเถอะเนาะวะ
ถูกเล่นเลยบอกไหนเขาสนใจเล่นเลย แต่ฉันก็นั่งฟังอยู่แต่ว่า บัดวันออกเลยลืมจด
เอา คุณนายถูกก็โชคดีโชคดียินดีด้วยเนาะ
ได้ไหมได้จักใบไหม
ยังไม่
ว่าเมียแกได้
เข้าใกล้ ยังไม่เข้าใกล้เลยเดี๋ยวยาย เออ
ที่มันออกไง 315 นี่
158 ยายยังไม่ได้ตรวจเลย เดี๋ยวกำลังอัดวิดีโออันนี้อยู่ เดี๋ยวที่ตรวจ ใบตรวจมันอยู่
ตรวจ อันนี้ ก็เผื่อจะได้สัก 12 ล้าน 16 ล้าน
ได้ 52 เอาค่ะ
โชคใกล้สิมา คนปีเก่าเขาปีใหม่มันก็ได้มีโชค
เปิดแล้ว มันครบ 3 วันแล้ว เปิดแล้ว เปิดทัน
อ๋อ งวดหน้ายังมีเสมอ
ออกจากหลักได้ถูกถึง 12 ล้าน
งวดหน้ายังมีเสมอ
12 ล้าน
ถามไปแก้แซง
จ้ะ
อ้าว โอเค บ้านประกัน
มาแล้ว มาแล้ว ใกล้แล้ว
เออ
วนไปวนมาเนี่ยแหละ ถามไปแก้แซง
บ้านถามไปแก้แซง ใครเนาะถูกเนาะ
จ้ะ เห็นเขาลงเฟซลงอะไรกันอยู่
ไปญาติเองมาจะไปถามเขา
เออ
เดี๋ยวเนี่ย
เอา ใครก็ดีใจกับเขาด้วยเนาะ เออ ดีใจกับเขาด้วย คนไหนก็โชคดี เออ
หลานสะใภ้
มันดูอยู่ มันดูไอ้เฟซลงเนี่ย
สองตัวยังถูกยาก ถูกหกตัวนี่ไม่ธรรมดาเด้อเนาะคนนี่ <laughs> ถูกหกตัวนี่แม่ต้อง
เดี๋ยวนี้อยาก
ถึงขั้น
ต้องบอกก่อนไง
สองตัวก็ยังถูกยากเลย ถูกตั้งหกตัวว่ะแม่เก่งมากเลยคนที่ถูก แถมรางวัลที่ 1 นี่ต่างหากเนาะ เอาโอเค ดีใจด้วยเนาะครับเนาะ ครับ เอาหลวงปู่รับญาติโยมแล้วก็นอนพิงแดดอีกแล้ว <laughs> ช่วงส่งท้ายแล้วก็ช่วงปีใหม่คน <laughs> ลูกหลานญาติโยมมามากมาเยอะ <laughs> เออ ช่วงนี้มีโอกาสได้พักผ่อนแล้วหลวงปู่ <laughs> ครับ เอาคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ ก็ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ